เต้นเก่งขนาดนี้ ขาหายดีแล้วเนี่ย
ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย อยากไปข้างนอก
ไปไหน
ซื้อเสื้อผ้าใหม่
เดี๋ยวให้ท่านพาไปตามน้าไม่เนียนๆไปก่อนแต่อย่าให้พลาดนะเว้ย
ครับนาย
เดี๋ยว กูไปด้วยดีกว่ากูอยากจะเห็นหน้าคนที่จะมาเอาลูกกูไป สองสี่สิบสาม โอเค กูจัดการเอง
练女士，听见吗？练女士，怎么了？
走吧。
จะไปไหนอะลูก หืม จะไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
ทวิญร่างฉันวิญญาณเธอดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.